สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แรงมาก ชาวเน็ตแห่ซื้อเลขเกลี้ยงแผง เชื่อเลขอาถรรพ์วันโหวตนายก เรียกได้ว่าพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นการโหวตใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย สำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลต้องบอกเลยว่าคุณพิธามาแรงสุดๆในตอนนี้ และใกล้วันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสิบหก ที่จะถึงนี้แน่นอนว่าเลขที่มาแรงมากนั่นก็คือ หนึ่งสาม สามหนึ่ง เป็นเลขวันโหวตนายกนั่นเอง ซึ่งจากการลงพื้นที่ของทีมงานกระแสข่าวดัง ไปตรวจสอบเลขดังกล่าวตามแผงลอตเตอรี่ ปรากฏว่าเกลี้ยงทุกแผง อย่างไรก็ตามเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ